สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาฝึกนกหงส์หยกตัวเล็กๆของเราให้เชื่องกันนะคะ เรามาดูวิธีการฝึกนะคะ น้องๆจำชาโคของพี่กันได้ไหมคะ ชาโคที่อยู่ในคลิปอาหารลูกป้อนฉุกเฉินนะคะ ชาโคเขาเป็นนกหงส์หยกสีเทานะคะ วันนี้พี่จะมาให้น้องๆดูตั้งแต่เขาโดนแม่เขาเตะลงมาเลยนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ สิงหาคม พี่ต้องเอาเขามาป้อนนะคะ พี่ก็เลยจากคำถามน้องๆที่บอกให้พี่ ทำคลิปเกี่ยวกับวิธีฝึกนกหงส์หยกให้เชื่องนะคะ พี่ก็เลยเอาชาโคมาฝึกตั้งแต่วันนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ชาโคเขาก็จะออกสีเทาอ่อนๆนะคะ เขาเป็นนกตัวเล็กๆอะค่ะ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ พี่ก็เริ่ม บำรุงเขาให้อาหารเขา เรามาดูอาหารที่พี่ให้เขากันนะ เราเริ่มจากอาหารเลยนะคะ อาหารนะพี่เลือกใช้นูทริเบิร์ดนะคะ แล้วก็สาย feed เนี่ยพี่ใช้ไซส์เล็กสุดสีน้ำเงินนะคะ syringe ห้าซีซี ที่พี่ต้องใช้สาย feed เนี่ยเพราะว่าปลายมันจะมีรูให้อาหารที่ฉีดออกมาเป็นสองทางนะคะ อันเนี้ยพี่ใช้สายในวันแรกๆค่ะเขา เพราะว่าเขาอ่ะเป็นนกเด็กมาก ปกติอ่ะถ้าเราไปซื้อนกอะค่ะ เราควรเลือกไซส์ที่มันขนเยอะกว่านี้หน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเอามาป้อนแต่เนี้ยเขาเล็กมาก เราต้องทำให้เขาอ่ะไว้ใจเราช่วงเนี้ยคือให้เหมือนเราอ่ะเป็นแม่นกที่ป้อนอาหารให้เขา พี่จะหัดให้เขาโชกจากสายฟีดเนี่ย นี่คือวันที่สองนะ วันแรกๆอ่ะเขาไม่ค่อยได้โชกแบบนี้นะ นี่เขาเริ่มโชกเป็นแล้วนะคะคือเราก็จะต้องเริ่มจากจุดเล็กๆเนี่ยน้องๆอย่ามองข้ามนะ เราเอาลูกนกมาบางทีอ่ะเขาโชกไม่เป็นนะ เราต้องทำให้เขาโชกได้แบบนี้ เพื่อที่จะฝึกเขาง่ายขึ้น ฝึกง่ายขึ้นยังไง เพราะว่าพี่อ่ะต้องใช้วิธีการเอาอาหารล่อเขาในการฝึกอะค่ะ เนี่ย ห้าซีซีแรก เขากินนกหงส์หยกอ่ะเป็นนกที่กินเยอะ กินเก่ง เนี่ยค่ะ ดูท้องเขาเป็นนกตัวเล็กอะเวลากินเข้าไปมันก็เลยจะดูว่ากระเพาะพักเขาใหญ่มากอะค่ะ การที่เริ่มฝึกเนี่ยเราต้องใส่ใจไม่ว่านกอะไรก็ตาม ถึงว่าคนจะบอกว่านกหงส์หยกตัวเล็กสมาธิสั้นฝึกไม่ค่อยได้ แต่พี่ว่าฝึกได้ แต่เราต้องใส่ใจเขาเยอะกว่าหน่อยนึง จากพี่เปรียบเทียบจากตัวพี่ที่ฝึก พันธุ์อื่นนะ สายพันธุ์อื่นมันก็จะแบบ เหมือนฝึกง่ายกว่านิดนึง แต่ว่ามันก็ฝึกได้ น้องๆลองดูพี่ไปจนถึงท้ายคลิปนะ พอเราเห็นเขาเริ่มเดินได้ เริ่มเริ่มโชกอาหาร ขออาหารเป็น พี่เอาสายฟีดออกแล้ว พี่ใช้แต่อันนี้ พี่ไม่ได้ใช้ช้อน เพราะว่าพี่มีประสบการณ์จากซอมบี้มันเลอะเทอะมากเลย พี่เลยหัดให้เขากิน วันแรกๆเขาก็ยังไม่ค่อยชิน แต่เขาก็กินนะคะ คือเราใช้ตัวนี้ล่อเขา เราจะฝึกเขาได้เมื่อไหร่ เขาเดินเริ่มเดินได้ เราก็เริ่มฝึกเขาได้เลย นี่เขายังเดินไม่ค่อยแข็งนะ พี่ก็เริ่มฝึกเขา เรียกชื่อเขาไปเรื่อยๆ จะรำคาญเสียงพี่หน่อยนะคลิปเนี้ยเพราะพี่ต้องเรียกชื่อเขาตลอด เพื่อให้เขาจำเรา แล้วไว้ใจเรา เขาต้องให้เขารู้ว่าถ้าได้ยินเสียงเราเขาจะได้อาหาร เนี่ยค่ะ เราก็เอาอาหารล่อเขาจะฝึกเขาตอนไหน ไม่ต้องถึงก็หิวมากก็ฝึกได้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็อ่ะมื้อป้อนอาหาร เกือบทุกมื้อ ฝึกนิดฝึกหน่อยก็ฝึกไปอะค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆ ให้เขาชินกับเราอะค่ะ เขาก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราสั่งให้เขาหมุน ถามว่าฝึกให้หมุนเนี่ยโตไปจะไปฝึกให้หมุนทำไม พี่ก็เคยสงสัยนะตอนฝึกแรกๆอ่ะ แต่มันเป็นทักษะที่แบบว่าสื่อสารกับนกแล้วให้เขาทำตามคำสั่งเรา เพื่อที่จะอีกหน่อยเราไปให้เขาทำอะไร เขาก็จะเชื่อฟังคำสั่งเรา เหมือนกับเราได้สนิทกับเขา ได้อยู่กับเขา ได้เหมือนได้คุยกับเขาอะค่ะ มันเป็นจุดเล็กๆนะ แต่ถ้าช่วงเนี้ยเราฝึกเขาได้ เราให้ใจเขานะ พี่ว่าไม่ยากเลยที่จะทำให้เขาเชื่อฟังเราอะน้องๆลองดูไปเรื่อยๆนะ นกหงส์หยกอะกินเยอะ แล้วก็กินบ่อย แล้วน้องๆถามพี่ว่าถ้าหนูไปโรงเรียนมาป้อนได้แค่เช้ากับเย็น ต้องหาคนป้อนตอนกลางวันนะ เพราะว่าถ้าอยู่ๆขังเขาไว้แล้วเย็นจะมาป้อนอะพี่ว่าลำบากกับนกเล็กๆแบบเนี้ย เขาอาจจะตัวเล็กละ พี่ก็ มันอาจจะไม่ถึงตายก็ได้นะแต่ว่า
มาเดินมา
พี่ว่าเอาไว้เวลาพร้อมค่อยเอามาเลี้ยงดีกว่า เนี่ย แล้วพอเขาเริ่มหมุนได้ พี่ก็จะเริ่มฝึกเรียกเขามาละ นี่เขาก็ยังฟังมั่งไม่ฟังมั่งนะ แต่ก็ฝึกไปทุกวันนะคะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ พอเขาทำได้เราก็ให้อาหารเขา
มา
ทักษะพวกนี้เป็นทักษะที่แบบ
เดินมาเร็ว
พี่ว่ามันง่ายกับนกอ่ะที่จะสื่อสารกับเราอ่ะ น้องๆลองค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ เนี่ย พอเขาเริ่มทำได้ พี่ก็ให้เขา เขาก็เริ่มทำตามเราได้ ถ้าเขาเริ่มหมุนได้นะ เราให้อาหารเขา แล้วเราต่อมา เราก็ต้องเริ่มฝึกขึ้นมือ ฝึกตามอายุเขาเลย เราดูจากพัฒนาการของเขา ถึงเขาจะตัวเล็กสมาธิสั้น แต่การย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดย้ำทำอย่างเงี้ย มันทำให้นกอ่ะ เขาทำได้นะ ด้วยที่พี่ไม่เคยทำคลิปอันนี้ เพราะว่าในบ้านพี่อ่ะมันมีพวกซันเสียงดังๆ พวก กรีนชีคเนี่ย พวกเนี้ยเวลามันอยู่ด้วยกันเสียงมันดังเนี่ย เวลาฝึกเขาพี่จะเอาออกมานอกบ้าน เพราะว่าเหมือนกับเขาจะตื่นตื่นกับนกที่เสียงดังๆอะค่ะ เนี่ย
มาขึ้นมาชาโคขึ้นมาอ่า
นี่พี่เริ่มฝึกขึ้นมือแล้วนะ ให้เขามาเหยียบบนมือเรา คือเราเรียกเขาให้เขามาสัมผัสมือเราเพื่อที่อีกหน่อยเวลาเขาออกไปอยู่ข้างนอกเราเรียกเขาจะได้มา
ชาโคมา
เนี่ยเราฝึกจากเล็กๆเลย ยังไม่ต้องให้เขากระโดด เพราะเขาเพิ่งเริ่มเดินได้ วันนี้วันน่าจะประมาณยี่สิบวันแล้วเนอะที่พี่ฝึกเขามาจากวันที่หนึ่งอะค่ะ
มา ขึ้นมาขึ้นมา เก่ง อ่า ไปมา
ก็ฝึกมาเรื่อยๆฝึกมาทุกวันเลยค่ะ
ชาโคมา
พี่ว่าไม่ถึงเดือนนะ โอเคนะ ถ้าน้องๆใส่ใจนะ
อ่า
ช่วงเนี้ยเขาติดแล้ว
หมุน
เขาเริ่มนิ่งแล้ว เดี๋ยวจะมีช่วงที่เขาขนคุมแล้วเขาก็จะวีนสักวันสองวันนะ ช่วงนั้นพี่ก็จะเก็บเขาในตะกร้าไม่เอามาฝึก
หมุนไหม
เนี่ยค่ะ เราฝึกหมุนฝึกเดินฝึกไปเรื่อยๆค่ะ
ชาโคหมุนไหม หมุน หมุนโลกชาโคหมุน อ่า ชาโคหมุน ชาโคหมุน หมุน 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 ชาโคหมุนมาก่อน หมุนมา หมุนมา อ่า ชาโคหมุน หมุน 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 ไหนขึ้นมาสิ อ่า ขึ้นมา ขึ้นมาบนมือ อ่า เก่ง เก่ง อ่า ขึ้นมาไหม ขึ้นมาบนมือ ขึ้นมาด้วย ขึ้นมาด้วยลูก อ่า หมุน
และสิ่งสำคัญเลยนะคะน้องๆที่ต้องจำไว้เลยว่าเวลาฝึกนก
ชาโคหมุนก่อน อ่า
อย่าสะบัดเขาแรงๆ แล้วก็ถ้าเขาแงบเราอะค่ะ นกตัวเล็กๆแค่นี้ถ้าแงบๆแล้วเราไม่ไปสะบัดเขาแรงๆอะไม่เจ็บอะไรหรอกค่ะคือเหมือนกับเขาเล่นกับเราอะค่ะ
ชาโคมา ขึ้นมาขึ้นมาด้วยอ่า
เดี๋ยวเราก็จะชินไปเอง เขาก็จะชินกับเราไปเอง ถ้าเราไปสะบัดเขาหรือ
ขึ้นมา ขึ้นมา
ทำให้เขาตกใจไปเหวี่ยงเขาแรงๆ เขาจะจำเลยนะคะ ตัวเล็กๆแบบเนี้ยเขาจะจำว่าเหมือนเราไปทำเขาเจ็บอะค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยเชื่อฟังเรา บางตัวนี่ถึงกับไม่อยากเข้าใกล้เราไปเลยนะคะ ที่เราฝึกเขาก็สำคัญค่ะ อย่าใช้เสียงตะคอกค่ะ ใช้เสียงธรรมดาธรรมดาค่ะ และพี่เป็นคนเสียงดัง <laughs> มันก็คงจะต้องชินกับเสียงพี่ไปแล้วอะค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ทักษะต่อไปพอเราเห็นเขาเริ่มเดินเก่ง
ชาโค
เริ่มบินได้แล้ว ประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่มหัดบินหัดแบบกระพือปีกแล้วค่ะ ช่วงเนี้ย เราก็หาคอนสักอันนึงอะค่ะ
ชาโค
มาคอยเรียกเขา
ชาโค
ตำแหน่งอาจจะใกล้ๆพอที่จะเรารู้ระดับการบินของเขาว่าบินได้แค่ไหนแล้วเขาจะหล่นนะคะ เราก็เอาระดับนั้นแล้วก็ยื่นมือออกมาค่ะ เอาอาหารล่อเขาอะค่ะ
ชาโค
เหมือนเดิมให้เขาพอเริ่มหิวเราก็เอาอาหารล่อเขา เราทำเช้าเย็นก็ได้ค่ะ หรือว่าทุกมื้ออาหารที่เราป้อนก็ดีเลยค่ะ
ชาโค
ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ฝึกทักษะที่เราเคยฝึกมาตั้งแต่แรกๆวนไปอะค่ะในหนึ่งมื้อ
หมุน หมุน
แต่
หมุ
ต้องทำใจอย่างหนึ่งนะ
น
ถ้าช่วงที่เขาเริ่มจะบินกระพือปีกเนี่ย เขาจะไม่ค่อยฟังคำสั่งเราเท่าไหร่
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
และอาหารนะคะ ช่วงที่เขาเริ่มบินเขาก็จะกินน้อยลงอะค่ะ ชาโคเนี่ยกินสิบสองซีซีเลยนะคะแต่พอ
ขึ้นมา ขึ้นมา
เนี่ย
ขึ้นมา ต่อมา
เขาเริ่มเล่นได้
ขึ้นมา
เริ่มหัดบิน
ขึ้นมา
เขาจะลดลงอะค่ะ
ขึ้นมา
เหลือประมาณเจ็ดหรือแปดซีซีอะค่ะ
มาต่อมาขึ้นมา
เกือบครึ่งเลยค่ะ ลดลงไปเรื่อยๆช่วงนี้ค่ะเขาจะดูตัวยืดๆผอมๆแล้วค่ะ
เก่ง
ตอนเนี้ย เนี่ยค่ะ เขาก็กินไปฝึกไปเลยค่ะ ช่วงนี้ พอเรารู้ว่าเขาทำอะไรได้นะ เราก็ฝึกย้ำคิดย้ำทำเขาอยู่อย่างนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้เขาทำตามเรา และช่วงนี้ค่ะ คือพอเขาเริ่มจะหัดบินใช่ไหม พอเขาปฏิเสธอาหารนะคะ เราไม่ต้องไปบังคับเขากินนะคะ เขากินได้แค่ไหนก็เท่านั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมน้องๆ เขาเริ่มกระพือปีกจะหัดบินแล้วอะค่ะ เขาก็จะรับอาหารน้อยลง คือเขาปฏิเสธอาหารปุ๊บ แค่ไหนก็แค่นั้นเลย ไม่ต้องยัดเยียดเนี่ย เขาก็บินไปแล้ว คือช่วงนี้จะควบคุมยากหน่อย คือเขาเริ่มเห่อปีกเขาอะค่ะ เขาก็จะ เนี่ย น้องๆดู เขาจะเริ่มหัดบินแล้ว ก็เริ่มกระพือเริ่มหล่นหล่นไปทั่วบ้านไปหมดเลย บางทีหาไม่เจอไม่รู้กระพือปีก บินไปเกาะตรงไหนตัวเขาเล็กด้วยค่ะ แล้วสีเขาอะเทาๆอย่างเงี้ย เวลาบินเข้าไปมืดๆเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะ เนี่ยเขาเริ่มเห่อปีกแล้ว มันเป็นอาการธรรมดานะ ไม่ใช่ฝึกฝึกมาแล้วเห็นเป็นแบบนี้ โอ้ยเขาไม่เชื่องแน่เลย ไม่เอาไม่ฝึกต่อละ อย่านะ เราต้องค่อยฝึกไปเรื่อยๆนี่
มานี่ก่อน อ่า
เราเพิ่มอุปกรณ์ละ ช่วงเนี้ย พอเรารู้ว่าเขาเริ่มทำอะไรได้เราเพิ่มอุปกรณ์เป็นขั้นตอนให้เขาให้เขาจำว่าเขาจะต้องทำแบบนี้เผื่อว่าน้องๆอยากเอาเขาไปบินข้างนอก
อาจะเข้ามานี่ เข้ามา เร็ว
เวลาเขาแบบว่าเก่งแล้ว
พอเดินมาเดินมานี่เดินมาเดินมา
เวลาเราเรียกเขาเขาจะได้มา
เดินมานี่ขึ้นนี่ ขึ้นนี่
อาจจะใช้นกหวีดหรือหรือที่แบบกดๆจิ๊กจิ๊กจิ๊กอย่างนั้นนะคะ
ขึ้นมาอ่า
ก็ได้นะ แต่ว่าพี่ไม่ได้ใช้อ่ะ เพราะว่า
จะโค
พี่ไม่ค่อยได้เอานกไปหัดบินเท่าไหร่เนี่ย พี่เอามาหัดบินข้างนอกให้ดูนะ
ฮู้
เนี่ย ถ้าเราฝึกเขาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ
จะโคมา
พอถึงเวลาที่เขาบินเก่ง
จะโคมาแล้ว
เขาก็จะเชื่อฟังเรา น้องๆฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แล้วพี่อาจจะมาบอกพัฒนาการเขาหลังจากนี้นะ
จะโค
ว่าเขาบินเก่งแล้ว เขาบินเป็นยังไงเขาเชื่อฟังเราไหม
จะโคมา จะโค
เนี่ยค่ะ น้องๆลองดู นอกบ้านพี่อะมันมีนกเสียงนกกวนเยอะ
จะโคมา
มันก็จะเหมือนกับสติฟุ้งซ่านหน่อยเวลาหัดบินอะ
จะโคมา
น้องๆทำได้นะ พี่ทำได้ น้องๆก็ทำได้นะ สิ่งสำคัญอย่างเดียวเลยที่จะฝึกเขาได้คือความใส่ใจ ความสม่ำเสมอ ยังไงก็ฝึกได้ค่ะน้องๆลองเอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่พี่เอามาฝากในคลิปนี้ไปฝึกนกหงส์หยกตัวเล็กๆของน้องดูนะ
จะโคมา
พี่ว่าฝึกได้ ลองดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้น้องๆจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้ฝากชาโคไว้ด้วยนะ เราไปไหนอีกหน่อยถ้าเราฝึกเขาได้ เราก็พาเขาไปด้วยได้เลยเนอะ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ